มันแหลกนะมันแหลกนะ ไอ้ผีผู้หญิงแม่งกากนะมึงยิงง่าย แต่ก็ไม่อยากให้ใครมาข่วน
อย่าบัง ไม่เอาอะไรมาปิดตาหนึ่ง ปวดโอ้โห
คุณภาพระดับ HD
อะไรอ่ะ
ถ่ายมาแล้วมันเป็น HD แหละ แต่มันแม่งไม่เต็มจอไม่รู้เป็นที่อะไรของมัน
ครึ่งจอนะ
เออประมาณนั้นอะ
เพราะมัน HD
ไอ้ห่า
ไอ้ซิมยิงมันนี่มันมาหาเขาแล้ว
เฮ้ยกูได้ระเบิดเงิน
โอ้ยเขาก็ได้แล้ว
มาเนี่ย
คุ้มไหมเนี่ยโยนไปแค่อันเดียว
ก็รู้สึกว่ามันไม่คุ้มหรอก แต่มันอยากร้องอ่ะ
ใช่แม่
ผู้หญิงขาเป๋ กุ้ง
ทำไมมันไม่เรียนหรอ อ๋อนั่นแหละมันจะเป็นเรียน
ต้องยิงขาอีก
อ๋อคือขี้เกียจเรียนใช่ไหม
ซอยหูเนี่ย แหบสามมา โอ้ย
มันจบด้วยรอบ20ตลอดเลยเนาะซิมเนาะ
รีบกูรีบหนีเลย
แล้วก็วิ่งหันหลังไปแล้วเอาปืนพกยิงอยู่ ตก
อุ้ยเกือบตก
เดี๋ยวรอให้
ยิงขามันไว้ไป
ยิงไม่ได้ละระยะไปสีไกลเกิน
แล้วทำไมมาสนใจเลยกูวะกูหน้าตาดีนะ
โอ้ มันบอกว่าอ้วนเนื้ออร่อย
โอ้ อ้วนพอง
ไม่ตบเรา
ต้องยิงในขาเนี่ยโอ้โห